สวัสดีครับ พบกับผม Johnny นะครับ Reunionhomes Chiang Mai .com นะครับ เราเป็นเว็บไซต์รีวิวที่พัก บ้านพักตากอากาศ บ้าน Airbnb บ้านพูลวิลล่าสระว่ายน้ำในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่ย่านสันติธรรมนะครับ ตั้งอยู่บนตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่พักแห่งนี้มีชื่อว่า Comfy Boutique House นะครับ เป็นบ้านพัก 2 ชั้นพร้อมสระว่ายน้ำนะครับ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มหรือหมู่คณะได้ 10-15 คน มีอาหารเช้าไว้บริการด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยมีที่จอดรถสะดวกสบาย อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณชั้นล่างของตัวบ้านนะครับ ถ้าทุกท่านเดินเข้ามาก็มาเจอกับล็อบบี้ของเราตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีทั้งโต๊ะอาหาร โซฟารับแขกนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้นะครับ ที่นี่เรามีอาหารเช้าให้ท่านเลือกนะครับ ทั้งแบบไทยและแบบยุโรปนะครับ จุดเด่นของล็อบบี้แห่งนี้นะครับ เมื่อท่านได้มองไปอีกด้านหนึ่งของล็อบบี้นะครับ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระระบบเกลือขนาด 3x7 เมตรนะครับ ล้อมรอบไปด้วยบรรยากาศสวยๆของน้ำตกและสวนหย่อมที่หน้าบ้านของเรานะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณชั้น 2 ของตัวบ้านนะครับ บนชั้น 2 นี้นะครับ มีทั้งหมด 5 ห้องนอนนะครับ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวนะครับณที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ คือห้องนอนที่ใหญ่ที่สุด มีเตียงขนาด 6 ฟุตนะครับ มีทีวี โซฟาไว้ให้ท่านนั่งเล่นนะครับ บริเวณด้านในนะครับ ก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะครับ มีเคาน์เตอร์ล้างหน้า แล้วถัดไปก็จะมีห้องที่มีอ่างจากุชี่ขนาดใหญ่นะครับ ท่านสามารถชมวิวทะลุหน้าต่างออกไปข้างนอกได้นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ห้องนอนห้องที่ 2 ของตัวบ้านนะครับ ห้องนอนนี้นะครับก็อยู่ตำแหน่งบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านที่สามารถมองชมวิวข้างนอกได้นะครับ มีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันเหมือนห้องนอนแรก แล้วก็มีอ่างจากุซี่ในห้องน้ำด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ห้องนอนห้องที่ 3 นะครับ ซึ่งมีเตียงนอนขนาด 5 ฟุต แล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็ด้านหลังผมนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งมีอ่างอาบน้ำ แล้วก็ตู้อาบน้ำที่มี rain shower ไว้ให้ท่านได้อาบด้วยนะครับ ผมก็อยู่ห้องนอนห้องที่ 4 นะครับ ห้องนอนนี้นะครับก็จะมีเตียงนอนขนาด 5 ฟุตนะครับสำหรับนอนได้ 2 ท่านนะครับ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็นนะครับ ตู้เสื้อผ้าบริเวณด้านซ้ายมือของผมนะครับ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำแยกส่วนกันนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ห้องนอนห้องที่5นะครับห้องสุดท้ายนะครับที่นี่นะครับมีเตียงนอนที่เป็นเตียงเดี่ยวนะครับสำหรับ2ท่านมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันเหมือนห้องอื่นๆนะครับที่สำคัญเลยนะครับที่ห้องน้ำนะครับก็จะมีอ่างอาบน้ำไว้ท่านได้แช่ตัวผ่อนคลายด้วยนะครับ